มินนี่นะคะ วันนี้มินนี่จะพามาดูชุดเหล็กรอบคันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLS นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างแต่งด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ แบบFORD เป็นสีแดงดำตัดนะคะ แล้วก็มีสกู๊ปด้านบนด้วยนะคะ มีลูกกระทิงสีแดงค่ะ ส่วนเหล็กด้านล่างนะคะ จะเป็นชุด เหล็กกันชนด้านหน้าของ Outlander นะคะ มีแท้งสีแดงด้วยแบบหล่อเท่เลยค่ะพี่ค่ะ เรามาดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ ก็จะมีซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ มีหมุดให้เราด้วยนะคะพี่ค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นล้อแม็ก แถบแดง ค่ะ ขนาดขอบ 20 นะคะ พร้อมกับยางลุย ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็นบันไดของยี่ห้อ TWI นะคะ แบบสีแดงแบบเท่หล่อๆเลย แบบนี้ที่ลูกค้าแต่งนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะก็จะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ สีแดงลูกกระทิงแบบนี้สวยๆหล่อๆเลยค่ะพี่ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น roll bar แบบแขนยาวนะคะ ของยี่ห้อของ Hamer นะคะพี่ ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็น แหลกหลังคายี่ห้อ Hamer นะคะพี่มีไฟให้เราด้วยนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ตรงฝาท้ายกระโปรงนะคะ ก็จะมีตัวข้อของตัวคำว่า FORD เป็นตัวแดงดำตัดนะคะ แบบนี้แบบเท่หล่อเลย แล้วก็มีอักษรอะคริลิกด้วยค่ะ ส่วนกันชนด้านหลังนะคะ ก็ กันชนของยี่ห้อ Hamer นะคะ พี่ แบบหล่อเท่เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะรอบคันของเรา เท่หล่อดุดันหรือเปล่า รถคันนี้นะคะของลูกค้าของมินนี่เองนะคะกำลังจะส่งมอบวันนี้เลย ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจที่อยากจะแต่งแบบนี้เหมือนที่ลูกค้าของน้องมินนี่สามารถติดต่อน้องมินนี่ได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกับมินนี่ใหม่นะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ